โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 โดยคหบดีผู้ใจบุญของอำเภอปากเกร็ด ชื่อ นายผาสุกมณีจักร ได้บริจาคที่ดินจำนวน 5 ไร่ เพื่อสร้างอาคารเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 923 คน ครูและบุคลากรจำนวน 64 คน โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร ดำเนินงานตามนโยบาย 6 ล เพื่อลดภาระครู และลดการใช้กระดาษ โดยดำเนินการเป็นหมวดหมู่ ดังนี้ 1. เอกสาร 2. ความปลอดภัย 3. ประชาสัมพันธ์ และ 4. การจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร มีการบริหารจัดการโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ ความสะดวก เอื้อต่อผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนอยู่เสมอ ได้สร้างความเข้าใจให้กับครูและผู้เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะได้ลดภาระครูและการใช้กระดาษได้ดียิ่งขึ้นตามลำดับต่อไป โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร แจ้งข่าวสารให้กับผู้ปกครองในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ครูที่ปรึกษาแจ้งประกาศของโรงเรียน หนังสือแจ้งเวียนเพื่อทราบ ผ่านกลุ่มไลน์ของห้องเรียนในแต่ละระดับชั้น การจัดประชุมบุคลากรของโรงเรียน ใช้โปรแกรม PowerPoint ในการนำเสนอ และการรายงานการประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยการสแกน QR Code เพื่อเป็นการลดการรายงานในรูปแบบกระดาษ และการเขียนด้วยลายมือ ครูจัดทำเอกสารทางวิชาการ และมีการจัดเก็บเป็นไฟล์ข้อมูลสารสนเทศ ผ่าน Google Drive เช่น แผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา เป็นต้น เพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียกใช้ข้อมูล ลดความซ้ำซ้อน และสามารถเรียกใช้ข้อมูลที่มีร่วมกันได้ตลอดเวลา ครูมีการรายงานการอบรม การพัฒนาตนเองบนระบบ Google Sites อย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ เพื่อรองรับการประเมินผลการปฏิบัติงาน โรงเรียนมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้แพลตฟอร์ม Google Sites โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักรเฝ้าระวังความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยและการจัดการที่มีประสิทธิภาพในโรงเรียน สภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีการติดตั้งสัญญาณเตือนภัยแจ้งเหตุ ถังดับเพลิง การคล้องกุญแจประตู เพื่อรองรับและป้องกันสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ครูมีการประสานงานโดยใช้วิทยุสื่อสารและแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้การทำงานรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การปฏิบัติงานในโรงเรียนมีการกระจายและประสานงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE ครูสามารถติดต่อสื่อสารเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงาน ส่งผลให้บรรลุตามเป้าหมาย มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ให้ผู้ปกครองผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook YouTube เว็บไซต์ ของโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร ประชุมออนไลน์ผ่าน Zoom หรือ Google Meet ลดความถี่การจัดประชุมแบบออนไซต์ ปรับรูปแบบเป็นการประชุมออนไลน์ ครูใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สร้างแบบฝึกหัด และสื่อ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ และประสิทธิภาพในการเรียนรู้ได้มากขึ้น มีการใช้โปรแกรมการประมวลผลเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Kahoot เป็นต้น ครูลดการใช้กระดาษ โดยการจัดเก็บข้อมูลใน Google Sheet